ยังไม่หอมแก้มเลยนะ โอ้ my god หล่อไปมาก
ตรงไหนอะตรงเนี้ย
เราหวีดเพราะบิวกิ้น Reaction Last Twilight in Phuket เส้นหนึ่ง take หนึ่งแปลรักฉันด้วยใจเธอ Side Story เป็นเรื่องที่แบบมาก่อนที่แปลรักสองจะมา
อืมเกินเนาะ
เกินก็คือเหมือนเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับว่าก่อนที่เต๋กับโอเอ๋วอะจะเข้ามากรุงเทพ
อ๋อเพราะว่าแสงสุดท้ายที่ภูเก็ตนี้ใช่ไหมทไวไลท์
แสงสุดท้า ย ใช ใช่แล้วคือวัน คลิปนี้เป็น Side Story ที่ปล่อยออกมาในวันที่ 20 พฤษภา
ห้า
520 Day ก็คือสำหรับคนจีนก็คือเหมือนเป็นวันที่แบบบอกรักใช
520อ๋อ วันบอกรักเออ่วันนั้นเห็นเขาแบบบอกรักกันเยอะมากเลยศิลปินอะไรเงี้ยดารา
ก็ ใช่ ใช่แล้วก็เลยเหมือนแบบนาดาวก็เลยเราเข้าใจว่าน่าจะตั้งใจปล่อยวันนี้แหละเพราะว่าแบบโอเคก็บอกรักจีนเพราะว่าฐานแฟนคลับบิวกิ้นพีพีที่จีนก็เยอะอะไรอย่างนี้
ปล่อยวันนั้น อืม เยอะ อื
อะ พร้อมแล้ว
ม
ทุกคนก็คือบอกว่าหวีดมาก แล้วเพื่อนช่องก็คือ
เพื่อนช่อง
ต่างทวงในทุกช่องทางไม่ว่าจะ IG อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
มาในไอจีเลยเหรอ
มาใน IG แม้แต่รุ่นน้องต่างๆก็คือโอเคน่ารักที่สุด ทุกช่องทางเรามาแล้วคือทำแน่นอนแต่แค่ยังไม่มาเท่านั้นเอง
เออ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 
ไป
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแจ้งเตือนกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งนี่นะจ๊ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter นะจ๊ะตั้งรับความหวีด เอ้ยเต๋ใส่เสื้อชมพูเวอร์
แหว อาทิตย์ขึ้นแล้ว
ฮะ ที่ไหนก่อนอยู่ไหนก่อน เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
แกฟิวคือเขาเป็นแฟนกันในเรื่องเขาเป็นแฟนกันในเรื่องเป็นแฟนกันในเรื่อง
แสงสุดท้ายในภูเก็ตของกูอะ พรุ่งนี้ก็ต้องไปกรุงเทพแล้วเนี่ย
เฮ้ยกูยังไม่หายใจ
พวกมึงอะ ไม่ยอมขึ้นไปกรุงเทพพร้อมกูเชียว
อ๋อโอเอ๋วไปก่อน
อืม
โอ้
อืม
ย
อืมล็อกอืม
โอ้ย
อืม งอนดิ
โอ้
อยากอยู่บ้านนานๆนี่นา
ย
อืม
เขายังไม่ไป ทำไมอะ เออ
อืม
เออ
น้ากับโกไม่อยู่บ้านพอดีไปพังงา เดี๋ยวทำหมี่ให้กิน
อ๋อ ใช่ มึงแป๊บนึง
เมื่อกี้ แก
กูหายใจไม่ออก
เขาเป็นแฟนกันในเรื่องไงเขาเป็นแฟนกันในเรื่อง
กูไม่รู้ว่ากูดูใครอยู่
เขาเป็นแฟนกันในเรื่องเต๋กับโอเอ๋วมึงเขาเป็นแฟนกันในเรื่องใช่เขาเป็นแฟนกันในเรื่อง
ตั้งสติตั้งสติ สะกดจิต
เออเขาเป็นแฟนกันในเรื่องมึงอย่าตกใจ
โอเค
ทุกคนอย่าตกใจทุกคนอย่าตกใจ
คือกูหายใจไม่ออกแป๊บนึงกูต้องหยุดเลย
แก
ไม่รู้ว่าเปิดมาเมื่อกี้คือโอเอ๋วเต๋หรือว่าบิวกินพีพีหรือ
<laughs> เต๋กับโอเอ๋วเป็นแฟนกันในเรื่อง
เคเขาเป็นแฟนกันแล้ว
เขาเป็นแฟนกันแล้ว
ชีวิตหลังการเป็นแฟนกัน
เอ อ
ที่อยู่ภูเก็ต
ใช่โอเค
โอเค5 4 3 2ไป
ตั้งสติก่อนโอเค
วันนี้วันสุดท้ายที่อยู่ภูเก็ตอะ เอาจริง กูแค่อยากใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาแบบปกติที่เราทำอะ
โอ้ยพีพีเล็กมากโอ้
แกทำไมน้องสวยจังวะ
ต้องคิดถึงบ้านมากแน่เลยอะ อยากไปทุกที่ที่เคยไปเลย
โอ้ยมึงอยากไปภูเก็ตอีกอะ เขาต้องพาเราไปเที่ยวแน่เลยอะอันเนี้ย
จริง หัวยุ่งยังดูดีอะแกอะไรวะเนี่ย
จริง
งั้นรออะไรอ่ะ ไป เดี๋ยวกูจะทำให้เป็นวันธรรมดาธรรมดาที่โคตรพิเศษสำหรับมึงเลย
ขายเพลงปะวะ
โอ้ย ดีมากที่สุดฉันชอบเสื้อ
ทำไมสวยจัง
สวยมากขนาดใส่หมวกกันน็อกแดงอะ
เออ
มึง costume ดีมากเว้ยเสื้อดีมากอะ ต้องหยุดพูดเลยอะ แล้วแสงทุกอย่างสีฟุ้งๆแบบ
ดี ก็ทไวไลท์ไง
ละมุน ดีมากแล้วเสื้อก็คือใครทำอ่ะอันเนี้ย costume ดีมากคือเอาสีของทั้งสองคนอ่ะผสมกันแล้วเว้ยเพราะเต๋คือน้ำเงินโอเอ๋วคือแดง
เออ ก็เป็นแฟนกันไงเออ
ใช่แต่พอเป็นแฟนกันอ่ะสีมันก็ไหลรวมผสมกันออกมาเป็นเราอ่ะ
แกแต่แบบ
อุ้ย
โอ้ยสวยจังเลยอ่ะ
สวยสวยมากสวยไปมากตัวเท่านี้โอ้ยตัวเท่านี้ตัวเท่าแขนของแม่ลูก
เออ เออ เขาผอมมากเลยอ่ะ
โอเคจะพยายามให้พอบ่อยๆ
โอเค
ลุยหน่อย
เฮ้ยแก โรมานี ดีบุก
แล้วเสื้อเนี่ยมึงจะเปิดไว้ให้ใครดูกระดุมไม่ยอมติดเนี่ย
อ่า
อ่าล่ะห่วงหนึ่งอะ
อืมอะไร
อ่ะ
ก็ให้มึงดูไง
โอ้ย
ทุเรศ
ทุเรศว่ะเออ
เออ
เฮ้ย เตะหลอกไปมาก
เออเฮ้ยอะไรวะ
โอ้ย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 มามามา
กูว่านี่บิวกินว่ะมึงหล่ออ่ะ
ไง
อีหยังวะเนี่ย
เสื้อน่ารักวะ นี่เลือกลายนานมากเลยนะ
โอ้เขาเลือกอะไรให้
อืม น่ารักมาก
นางมาก หมายถึงแกอ่ะเอ้ย
เสื้อ
อ๋อ
อย่างนี้ต้องให้รางวัลหน่อยแหละ
เสื้อ
เฮ้ยอะไรเอาดี
อะไร
มาใกล้ๆ
ๆอันนี้
ทำไมอ่ะ
อยากได้ข้างนี้หรือว่าข้างนี้ หรือจะอย่างนี้
เป็นเหี้ยอะไร
เป็นที่อะไร
ทำไมอ่ะไม่น่ารักหรอ ก็แฟนเขาสวีทกันเขาทำอย่างนี้นั่นแหละ นะเต้าเตะนะ
เต้าเต๋
โอเค ว่ะ
เต้าเต๋อะกูไม่ได้กูดูต่อไม่ได้อะมึง
ปิดเลยได้ไหมกูอิจฉาแล้วเนี่ย
กูไม่โอเคกับสิ่งนี้กู ไม่อยากดูต่อแล้ว มันเกินไปแล้วนี่แค่3
อ๋อ
นาทีเองอะ
แกเหลือตั้ง10เลยนะ
ฮึบโอเค เต๋โอเอ๋ว
เตะโอเอลเตะโอเอล
เต๋ โอเอ๋วเต๋โอเอ๋วเต๋โอเอ๋วโอเค
เตะโอเอล
เอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย เขินอ่ะ
เขินเหรอหอมคอคือเขินเหรอ
ทำไมอ่ะเขิน
กูไม่ไหวแล้ว
ไหนบอกว่าอยากทำวันนี้ให้เป็นวันพิเศษไง
ก็มันเขินมาก
โอ้ my god
ติดไว้หนึ่งอย่างนะ วันนี้ต้องทำด้วย
โอ้ยมึงโอ้
อ่ะล่วงหมดหรือเปล่า
หล่อมากทั้งคู่ โอ้เอ๋วสวยมากอะ
เชี่ย เลขเดียวกันเลยอ่ะ
สิ่งใดเคยชื่นมื่นกลับจางหาย
เอาละ
เขาเอาแต่ side story เหรอทุกคน
นั่นน่ะดิ
ไม่ไหวนะ
โอ้ยอะไรวะ
กูหวีดยังไม่ทันไรเลยนะปรับอารมณ์ไม่ถูกแล้วเนี่ย
เออ เออ โอ้ย ไปไปไปดูต่อดูต่อ อ่าเครียดละหนึ่ง
อย่าคิดมากนะ
ทิ้งเลย ใบนี้ทิ้งเลยเผา
เรื่องความรักเขาก็ บอกว่าโอเคอยู่นะ
โรงเรียนปะ
ผ่านตรงนี้ทุกวันน่ะ แต่ไม่เคยสังเกตเลยว่ากลายเป็นบ้านคนไปแล้วอะ
โอ้ยอ้าว
อ๋อนี่ไม่ได้ไปอ่ะไม่รู้เลยอ่ะเออ
หาดนี่เขาปิดเหรอ อุ้ย
<laughs> หน้า
เออหาดส่วนตัวปิดไปแล้วเหรอ
เออ
ลงได้ไหมลงได้พี่หลินพี่หลิน
อันนี้ที่ตรงไหนเนี่ย
ในหาดบีช
ไปเล่นน้ำกัน เร็ว
โอ้เอ๋วเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้
พี่หลิน
เป็นไงบ้างโอเคขึ้นยัง
โอ้
โอเค
ทา sunscreen ให้แล้วหนึ่งแหละ โอ้เอ๋วไม่อยากไปไง
อืม
แต่ยังเสียดายอยู่เลยอ่ะ เราจะไม่ได้ไปหาดเงียบๆของเราแล้วอ่ะ
อืมมันเป็นหาดส่วนตัวเขาไง
นี่ขนาดยังไม่ได้ย้ายไปอยู่กรุงเทพเลยเนี่ย คำทำนายก็เริ่มจะเป็นจริงแล้ว
อุ้ย
ภูหนานก็ปิด หาดก็ปิด เพิ่งกลับมาภูเก็ตอีกทีอ่ะอาจจะมีอะไรเปลี่ยนไปอีกเยอะเลยก็ได้นะเว้ย ถึงตอนนั้น
เราจะยังเหมือนเดิมปะ
นี่เป็นไงก็ต้องเป็นอ่ะเนาะ
มือเหรอมืออ่ะ เอ้ยมึงเขาจับมือกันแล้วในที่สาธารณะ
เออเขาเป็นแฟนกันน่ะ
ที่บาส ใช่แต่มันเป็นสิ่งเดียวที่เต๋ไม่เคยทำให้โอเอ๋วเลยแล้วบาสเป็นคนทำ
เออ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 
มึงกูทีมบาสนะตอนนั้นอะ
เออเรื่องของมึงกูทีมเตะมาตลอด
เออแค่แบบนึกจ้า ก็อีเต๋มันไม่
พอแล้วไม่ต้องว่าเขา
โอเคโอเคอืม โอ้ยเสียงดีๆนะลูก โอ
โอ้้ย
ยแต่ก็คือเต๋แต่แค่วันนี้แบบเอ้ยทำต่อหน้าทุกคนแล้วว่ายืนเล่นกีตาร์ตรงนี้ได้ป่ะ
เออ เออ เขาร้อนไหมนะ แต่เอาจริงๆนะอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะว่าคนไม่ใช่สนใจอะไรเราหรอกเออ
จริง มึงเขาแบบเขาเล่นกัน ใน EP 3อะแต่เขาเล่นกันแบบ
อันนี้คือคนเยอะเออ
ในที่สาธารณะแล้วว่า เต๋
โอ้ เกินไปมาก
ต้องให้
โอ้โห
ที่สุดโอ้โห
โอ้โห แกอะไรเนี่ย
ที่สุดเลยเว้ยแก ที่สุดเลยเว้ยแก แก มึงหาดของเราอ่ะ มันเศร้าขนาดนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวก็เจอกันที่กรุงเทพไงเขาเรียกคนละมหาลัยด้วย
ใช่เขาเรียกคนมหาลัยไงแล้วบางอย่างที่ในที่นี้ภูเก็ตก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยไงเขาอยากไปในแบบที่มันเงียบๆของเขาก็แบบไม่ได้ไง
โอ้ย พี่หนูไม่ร้องนะลูก ทำไมมันเศร้าจังเลยอ่ะ มันต้องดึงเศร้าขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นดิ
แค่หัดปิดเองนะ
ไม่ใช่หรอกเราว่าอันนี้มันน่าจะแบบเขากังวลหลายเรื่องหรือเปล่าแล้วนี่แบบ เขาจะต้องไปภูเก็ตแบบต้องทิ้งเออจากภูเก็ตไปเพราะเขาเติบโตที่ภูเก็ตเงี้ย
จากภูเก็ต ในที่ที่ไม่เคยไปอ่ะ
เออเขาก็ต้องกังวลกับสิ่งข้างหน้าที่ต้องไปเจอด้วยดิอืม
น่ารักจัง
พระอาทิตย์ตกดินครั้งสุดท้ายที่ภูเก็ตของกูอะ กำลังจะไปแล้วนะ
กูรักมึงนะ
โอ้ย
ก็กูอยากให้วันนี้เป็นวันพิเศษของมึงไง แล้วกูก็ไม่เคยบอกมึงสักครั้งเลยอะ
อืม
อืม กูก็รักมึงเหมือนกัน
บิวกิ้นคือแบบท่วมท้นมากเลยอะความรู้สึกมันออกมาแบบ
อื ม
ปางคิดถึงอ่ะ
เออ ตั้งแต่เนี้ยเราไม่รู้เลยอ่ะหาไม่เจอ
หาที่ติดอ่ะ โรงเรียนจีน ดีบุ
อืม
โอ้ย อุ้ยห้องเต๋ มึงบ้านเต๋อ่ะ เราจะไม่เห็นฉากนี้แล้วใช่ปะ
ใช่เขามากรุงเทพแล้วไง
God ร้านเนี่ยที่เราไปคากิบุริบุอ่ะ
เออ
ที่เขาเดินกันอ่ะกลุ่มเพื่อนอ่ะ
เออ
เต๋รับยัง
หมดวันแล้วอะ
ไม่มีพระอาทิตย์ให้ดูแล้วอะ ก็ไปดูพระจันทร์กันต่อ
อุ้ย
ดีไหม
อื
เชื่อมภาคสอง
ม
แล้วไปไหนต่ออะ
ก็ ไปนั่งเล่นรีสอร์ทบ้านมึงมาละ กูจะได้ไปส่งมึงด้วย
โอ้ยดีจังเลยอ่ะ ยังไม่หอมแก้มเลยนะ
ก็วันนี้ที่ติดไว้หนึ่งอย่างไง
อันเนี้ยพีพี
เออ
พีพี
ชอบจ้า
ไป
แกเดี๋ยวเขาจะขี่ขับไปส่งที่รีสอร์ทใช่ปะ
ใช่อุ้ย
แล้วเขาจะ
อุ้ยซีนนี้ดีมากอ่ะ
เอออุ้ยเขาต้องปล่อยคิว
มึงซีนดีมากเฮ้ยเชี่ย
อุ้ย ชอบมากเลยอ่ะ
พระจันทร์ขึ้นแม่
เขาจะแปลงร่างวะ
เฮ้ยสวยมาก
แต่อันนี้สวยมาก
ขอดูอีกรอบขอดูอีกรอบ ดูหนึ่งสอง
ไม่แต่ตรงนั้นน่ะเออ
สาม ดีมากสี่ห้า โอ้โห ซีนนี้ดีมาก
อันนี้ต้องปิดเลยแหละ
มาก
อืม
สวยมากอะ จบเลยเหรอ
มาแค่นี้
คือเมื่อกี้เห็นหนึ่งซีนที่เป็นนั่งรอพระอาทิตย์ตก
อือหือ
ป้ายทะเบียนจ้ะ520จ้ะ
เฮ้ยเขาเก็บ detail ว่ะ
เป็นไงเป็นไงนาดาว
เรางวดนี้จะออกไหม
ไม่ ลองดู นาดาวไม่ทำให้ผิดหวังเก็บ detail มาก
เฮ้ยเราชอบอะเราชอบความที่เขาใส่ใจแบบ
เออ
detail เล็กๆน้อยๆแค่เนี้ยแต่เอาจริงๆไหมตอนแรกอะไม่ทันได้มองอันนี้นะกูมองแต่
ไม่เขาตั้งใจไง อืม มองแต่เด็กโอเอ๋วฉันก็ดูภาพรูปป้ายทะเบียนหนึ่ง
<laughs> แต่โอเอล เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เก็บ detail แล้วหนึ่งแล้วก็รวมไปถึงตัวประกอบต่างๆที่พี่เบิร์นก็คือเดินขายเสื้อ
เฮ้ย <laughs> ต้อง อ่ะคือเขาต้องคุม extra ไงเขาต้องมีคนแบบ
ใช่ เอาคนไปเยอะไม่ได้แล้วไปถ่ายช่วงโควิดช่วงนั้นอะที่แบบกำลังจะนี่เนาะนั่นแห่ละก็คนที่มีอยู่ก็ต้องใช้ให้คุ้ม
เออไปเยอะไม่ได้ด้วย เออ ใช ใช
ผู้หญิงบิกินี่ก็คือพี่หลินแฟนพี่ตั้งก็คือเห็นไปทุกซีนเลยพี่หลิน4-5
่
ซีนแล้วเนี่ย
อย่างน้อยมันคุมได้ไงเอาเดินซ้ายเดินขวาอะไรอย่างงี้ถูกปะล่ะเออ
เออแต่ชอบ mood and tone ของสิ่งนี้มาก อันนี้คือพี่บอสกำกับเนาะนฤเบศกูโน
อ่า
ยังเป็นพี่บอสเหมือนเดิม Last Twilight in Phuket ก็คือเหมือนแบบเป็นแสงพระอาทิตย์ตก
สุดท้ายแสงสุดท้ายที่ภูเก็ต
สุดท้ายที่ภูเก็ต ซึ่ง สีโทนสีทุกอย่างออกมาเป็นแบบ twilight หมดเลย
โหดีมากเลยอ่ะ
แล้วเหลืองเหลืองนวลนวลฟุ้งฟุ้ง
ฟุ้งๆเหมือนแบบ
ฟุ้งฟุ้งกว่าซีรีส์อีกนะอันเนี้ย
ฟุ้งฟุ้งแบบความแบบรักก็แบบเออนวลนวลอ่ะ
เออมันแบบ มันนวลมันเป็นละอองมันอย่างเงี้ยนึกออกปะเออมันสวยมากเลยอะคือตั้งแต่ซีนแรกๆแล้วแบบ
เออ เออเออ
ฟุ้งมากชอบมาก
ชอบอ่ะ
แล้วก็ costume ดีเสื้อเตะกับโอเอ๋วดีมากเราชอบมากเพราะว่ามัน
อืม อืม
เราว่าน่าจะให้ใครสักคนทำขึ้นมาแหละอันเนี้ยไม่รู้ว่าใครเป็นคนดีไซน์
นั่นนั้นเออน่าจะทำใหม่แหละอันเนี้ย
ใช่แต่เราชอบมากคือเหมือนแบบ blend สีของสองคนมารวมกันเออเพราะเขาไม่ใช่เต๋แล้วก็ไม่ใช่โอเอ๋วที่แบบแยกกันแล้ว
อืม เขาคือคนสองคน
ใช่เขาแบบ
ที่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้เป็นแฟนกัน
เออเขาเป็นแฟนกันแล้วแบบ สีมันก็ไหลมารวมกันแล้วระหว่างเธอกับฉันคือแบบทุกอย่างมัน
โอ้โห
blend เข้าหากันหมด
น่ารัก
แต่จุดต้นเรื่องอะที่จะเชื่อมไป part สองอะก็คือ ECMC ใบนั้นแหละ
เออ
มันใบที่เท่าไหร่แม่จะไปเผาให้หมดเลยคือมึง CMC อะมันก็ยังไงล่ะทุกอย่างมันแบบจางหายอะไรที่ขอดูก่อนพูดว่าอะไรวะ
อืม
สิ่งใดเคยชื่นมื่นกลับจางหาย
สิ่งใดเคยชื่นมื่นกับจางหาย
อืม
อะไรที่เคยชื่นมื่นกับจางหาย ความรักที่เคยชื่นมื่นก็จางหาย ประโยคที่เต๋พูดใน
อืม
part สอง
อ๋อ
ทำไมทุกคนต้องเปลี่ยนไปด้วยวะ
เฮ้ย
จะบอกปะยัง
อะไร
มึงมันดราม่าเกินไปอ่ะ คือแค่เรา
ไม่ดูได้ไหมแกดูคนเดียว
เออมึงนั่งอยู่ตรงนี้นะคอยส่งทิชชู่ให้กู มึงประเด็นคือว่าแบบมันมีความดราม่ามาแล้วหนึ่งก็คือเชื่อมดราม่าไปแล้วเออ
อ่าคือเชื่อมดราม่าว่ามาจาก CMC ตรงนี้แต่จริงๆแล้วว่า
ใช่
คือเชื่อครึ่งเชื่อครึ่งเหอะหมายถึงแบบ50-50กับมันเถอะก็
เกี่ยวเรื่องดวงใช่ไหม
แค่เตือนเออแค่เตือนสติเราถ้าเราจะทำอะไรก็คือแบบเอ้ยระวังนะอะไรเงี้ยแต่อย่าแบบไปคิดมากกับคำทำนายมากขนาดนั้นเพราะสุดท้ายแล้วการกระทำมันเป็น
อ่า อ่า ว่ามันจะเป็นแบบนั้น
ไอ้นี่ของเราอยู่แล้วอะ
ดีมากเลยเพื่อนกูพูดดิ เต็มร้อยอย่างน้อยต้อง99
ทำไมเต็มร้อยไม่ได้อะโอเคเหรอ
เออโอเคเออ ไม่ประเด็นคือว่าเออที่ปางถูกที่ปางพูดอะถูกเพราะว่าแบบโอเคเหมือนเราจับได้มาถ้าสมมติเรารู้ว่า
เออ เออ มันไม่ดีมันจะไม่
มันจะเป็นแบบนี้
มันจะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็หาวิธี
ป้องกันเออเออ
ป้องกันไว้ก่อนว่าแบบเออไม่ให้มันเป็นหรือแบบเหมือนเราต้องนำเซมซีเป็นหนึ่ง step อะ
อ่าใช่ใช่เหมือนอ่าอันนี้เขาก็แค่ทำนายเรามาเหมือนเตือนเราเราก็แบบอ่าโอเคโอเคมีเหมือนมันคุยคนมาเตือนใช่ไหมเราก็โอเคป้องกันทุกทางให้ได้มากที่สุดที่มันจะไม่ให้เกิดเรื่องนี้แต่สุดท้ายแล้วอ่ะทุกอย่างมันอยู่ที่เราทำหมดเลยอืม
เออ ใช่ อ่า งั้น เออ ใช่ ใช่แล้วมันก็จะไหลกลับไปที่ CMC ไปนี้เพราะว่ากูเป็นสาย่มู
ใช
<laughs> ทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้ว <laughs> ใน CMC ใบนั้นนั่นแหละ
แกติดต่อหมอให้
ได้
เออให้น้องเออให้น้องให้น้องว่าแบบเออโทรไปปรึกษา
คนไหนอ๋อ อ๋อ เออว่าทำอย่างไรดีสับสับเปิดไพ่
ใช่ เออ
<laughs> เออ ประมาณนั้นแต่ประเด็นคือว่าเขาอะเล่าความแบบคือเล่ามาแล้วคือพระครึ่งหนึ่งของ Side Story อะภาคไอตอนแรกอะคือเล่าความแบบความเต๋ออกมาหมดเลยว่าเต๋ไม่แบบไม่ได้เป็นคนเดิมแล้วนะ
อ่าก็คือแบบเขา
เออ
กล้าที่จะเปิดเผยต่อที่สาธารณะเออว่าเขาเป็นแฟนกันอะไรอย่างงี้
ใช่ เออ ใช่เดินที่ชายหาดที่ไม่ใช่หาดส่วนตัวเขาก็โอเคแล้ว
จะเออ ก็คอเคลียร์กัน
ใช่ไม่ต้องไปหลบหลบซ่อนๆอยู่ในแบบที่ที่มีแค่เราสองคนหรือใต้น้ำอีกต่อไป
เออ อีกตา
มึงมันด
แต่จีริงๆเราชอบมากเลยนะที่เขามี part นี้ขึ้นมา
อืม
คือเรารู้สึกว่าถ้าสมมติพอถ้าเอาอันเนี้ยไปอยู่ในซีรีส์อ่ะมันอาจจะกินเวลามากไปจนแบบเออซีรีส์มันอาจจะทำให้เหลือ
อืม อืมอืม เหลือเวลาน้อยเหลือเล่าน้อย
เรา เราว่าแยกออกมาอย่างเงี้ยก็ดีเหมือนกันนะคือเล่าก่อนว่านี่คืออ่ะเขากำลังจะเตรียมตัว
เออ กำลังจะไปละ
ไปกรุงเทพ นะเออแล้วพอไปถึงนั่นก็คือเป็นเรื่องของกรุงเทพเลยอะไรเงี้ยเอ้ยโอเคเราชอบแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือ
take off กำลังจะ take off อืม ดีดี
ฉันชอบอันนี้มากที่สุด
ซีนนี้หล่อไปมาก
ตรงไหนอะตรงเนี้ย
เราหวีดเพราะบิลกิน
<laughs> อันยังไม่
หวีด
หวีว่าเตะนะหวีว่าบิวกินเลยแหละ
ใช่ ยืนล้วงกระเป๋าแล้วก็
โอ้
แสงแดดที่สาดส่องออกมาเป็น silhouette หน่อย
เหมือนเขาถ่ายเหมือนเขาแบบถ่ายแฟชั่นอะ
ๆเออ
ชอบมากเลยอะ
ที่เป็นบิลกินยืนอยู่กูงงมากนี่คือไม่นี่ไม่ใช่เต๋นี่คือภูริพงษ์อสรรัตนกุลที่ยืนเออรับแสงแดดแล้วก็เอิดเอิดมุมข้าง
แก แก ชอบมากเลยอะ
เขาหล่อมากเขาหล่อมากเขาหล่อที่สุดเขาหล่อมากเยี่ยม
โอ้ ยน่ารักอะ
หยุดพูดคำว่าหล่อได้แล้วกูได้หยุดพูดได้แล้ว
น่ารักมากๆเลยอะ ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เนี่ ย โอ้โห
เนี่ย
งงมากแม่เจ้า อะไรกันครับเนี่ย พุทธิพงศ์เกิดอะไรขึ้นกูไม่ไหวแล้วนี่ไม่ใช่หมูแนงอีกต่อไปพี่จะเอาคำว่าแม่ออกไปเฮ้ย
แกดีอ่ะเนี่ยชอบมาก
เขาดีเขาดี กูแปะฝาบ้านเลยรูปนะ แล้วตื่น
แปะข้างหลังใช่ไหม
แปะข้างหลังเออแล้วตื่นมาก็แบบหวัดดีเช้าเย็น <laughs> หมูเน็กน่ารัก
น่ารักมากเลยอ่ะ
แล้วคือปังแคปรูปไปแล้วเว้ยแปะฝาบ้านเหรอคือเพื่อนอะทำการแคปรูปไปแล้วคือไม่ไหวหล่อไม่ไหวขออนุญาตแคปขออนุญาตแคปค่ะ ทุกคน
แกมันดีอ่ะ
มันหวีเกินไปแล้วว่าทุกคนไม่ไหวแล้วเราต้องปิด react นี้แล้วคือแบบมึงก็ไม่หวีหรอกก็
เออ
ไม่ไหวแล้ว
พอเหอะพอเหอะ
เฮ้ย โอเคทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับ มันชื่ออะไรนะชื่อมันหมดละ Last Twilight in Phuket
เอ ออีภูเก็ต
ก็เป็น side story เนาะที่มาระหว่างก่อนที่จะไป part 2 ที่เขาจะไปดูดวงจันทร์
อ่า
I promise you to the moon
อ่า อุ้ย
อ่ะเตรียมตั้งรับ part 2ให้ดีๆใครมีทิชชู่ก็ซื้อเพิ่มใครมีผ้าก็ซื้อผ้ามา ซับน้ำตาส่วนทางเรากะละมังเอามาลอง <laughs> แล้วเป็นรดน้ำต้นไม้
มาลุ้นกันว่า part สองจะทำเราร้องไห้ไหม
อ๋อกลัวไม่เหลือ
มาเออเออมาลุ้นเราดิแกไม่ต้องห่วงร้องแน่เออเรา
แต่เธออะ อ่ะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวไปเจอกันใน part 2แต่ก็อาจจะเจอบิวกิ้นพีพีคลิปอื่นด้วย <laughs> ก่อนกว่าจะไปถึง part 2 นะ
ใช่แล้วก็ถ้าดูแล้วอุ๊ยรู้สึกอยากเอ้ยความภูเก็ตคิดถึงก็ไปดู vlog เราได้
ใช่เราทำ vlog ภูเก็ตไว้เราทำ
ขายของหนึ่ง
vlog ภูเก็ตไว้3 คลิป
เออ สามคลิป
ใช่อ่ะก็ไปดูกันเผื่อใครอยากจะไปตามรอยหลังโควิดจบอะไรอย่างเงี้ยทุกคนภูเก็ตดีมาก
เออเออใช่ใช่หลังโควิดจบก็ไปดูกันได้ ดีจริงๆนะเรายังอยากไปอีกเลยอ่ะเออ
ใช่ เราอ่ะไม่เคยไปภูเก็ตเลยแบบ never เลยแล้วก็ไปครั้งเนี้ยครั้งแรกก็คือไปตามรอยบิวกิ้นพีพีเนี่ยตามรอยแปลรักก็คือไปดูได้ว่าไปที่ไหนมาบ้างไปทุกที่ชอบมาก
ประทับใจจริงๆนะเราอะเคยไปครั้งหนึ่งกับรายการเออตอนเด็กๆแต่ก็ไม่ได้ไปพวกนี้ยกเว้นแหลมพรหมเทพที่ไปซ้ำเออแต่รอบเนี้ยคือไปตามอันนี้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยในเมืองภูเก็ตมันมีอะไรที่เที่ยวเยอะมากเลย
อืมอืมอืม อืม ไม่ได้ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย เออ จริงข้าวของกินก็อร่อย
แล้วเราแต่ทริปเนี้ยเราประทับใจมากๆเลยคือเรื่องทะเล
อืม
คือปกติอะจะรู้อยู่แล้วว่าทะเลภูเก็ตอะมันมีแต่ชาวต่างชาติอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยพอมันมีเรื่องโควิดอะมันก็จะแบบมีแค่คนไทยแล้วเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะ
อืม อ่าอ่า จริง
พวกทะเลมันเหมือนได้มันได้พักอ่ะ
ได้ฟื้นฟูใช่ได้พักสวยมาก
เออแล้วเราได้ไปในช่วงนั้นน่ะมันสวยมากจริงมันสวยมากจริงถ้าสมมติว่าโควิด
สวยมาก ไม่เจอฝรั่งเลยเนาะ
ไม่เจอเลยถ้าสมมติว่าโควิดดีขึ้นน่ะก็อยากจะให้คนอยากให้พวกเราอ่ะเอยไปเที่ยวกันนะเราว่าแบบมันเป็นที่ที่น่าเที่ยวจริงอ่ะอืม
เออ อืมอืมอืม จริงแต่ก็อย่าไปเยอะเพราะว่าขี้เกียจต่อแถวอาโปง <laughs> คือแบบ
โอ้ยอาโปอร่อย
จะบอกว่าอร่อยมากแล้วคือประเด็นคือเหมือนไปถามเพื่อนที่ไปภูเก็ตเว้ยเพื่อนบอกว่าเวลาปกติเวลาไปอ่ะคือต่อคิวนานมาก
เออเออ เออจริงเหรอ
โอเอ๋วที่เราไปกินอ่ะก็คือยืนต่อคิวนะอย่างต่ำคือครึ่งชั่วโมง้
เออเออเออ โอ
เราไปคือ
ยงั้นเรา
<laughs>
โล่งเลยเออ
คุยกับคุณพี่สวัสดีค่ะเอาวุ้นนี่นั่นแบบดีมากทุกคน
ใช่ แล้วมันทำให้พวกเราสามคนที่ไปเที่ยวกันมาคือประทับใจกับทริปนี้แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังพูดถึงเห็นทริปอาโปงหรืออะไรก็ยังส่งแบบอยากกินอ่ะคิดถึงอ่ะอย่างเงี้ยเออจริงๆนะจริงๆอืม
ใช่ ใช่ เมื่อเออ เออจริง ไปลองดูทุกคนภูเก็ตคือดีมาก
ใช่แล้วก็ไปดูป่านเล่นมุกได้
อ่ะ <laughs> ในบล็อกเออไปดูไอ้ปังลื่นล้มที่แหลมพรหมเทพอะไรก็ไม่รู้
ในวอล์ก
เอออ่ะประมาณนี้นะจ๊ะใครที่ชอบก็อย่าลืม
โอเค กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนกันอย่างกุ้งกิ้งกิ้งเนี่ยจ้ะ
ไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ บ๊ายบาย
แก
ไม่ขอโทษนะทุกคน คือถ้าใครดู vlog ที่เราไปอ่ะ ที่เราไปภูเก็ตอ่ะ มันมีวันที่เราไปดีบุก แล้วข้างๆอ่ะ ก็คือโรงเรียนจีน ซึ่งเราอ่ะ คิดว่าใช่ใช่แล้วเราอะก็คือยืนส่องแบบกับโอเอ๋ว่าแบบมึงมันใช่ปะวะแต่มันดูไม่ใช่โรงเรียน
แก หรือว่าคนที่ทำอ่ะเขาเห็นเราอะ
เขาเห็นเรา คือแบบเรากับปังไปอยู่แบบมึงมันใช่ปะวะแต่มันดูเป็นบ้านคนนะเว้ยแต่มันแบบแล้วเราก็เลยหันมาผ่านว่าทุกคนตอนเนี้ยเราอยู่ที่แบบหน้าแต่เราไม่รู้ว่าเป็นโรงเรียนหรือเปล่า
เออ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ให้ดูต่อจากคลิปนี้นะ
ตลกมาก โอเคอ่ะแสดงว่ายืนยันว่า
อันนี้ flashback
ใช่อาจจะแสดงว่าอันนี้คือโรงเรียนจีนจริงๆที่เราสงสัย
อ่า เออเออ